สวัสดีครับ เวลาเราพูดถึงเยรูซาเล็มเนี่ย ภาพแรก ๆ ที่หลายคนนึกถึงเลยก็คือภาพโดมสีทองอร่ามใช่ไหมครับ แต่รู้หรือเปล่าครับว่าภาพจำยอดฮิตอันนั้นแหละ อาจจะทำให้เราเข้าใจผิดเกี่ยวกับหนึ่งในศาสนสถานที่สำคัญที่สุดของโลกอิสลาม วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจนี้กันครับ
นี่แหละครับ ภาพที่เราคุ้นตากันดี โดมสีทองสวยงามกลางนครเยรูซาเล็ม คำถามง่ายๆเลยครับ ที่เห็นอยู่นี่คือมัสยิดอัลอักซอ ใช่หรือไม่ใช่ ถ้าในใจตอนนี้ตอบว่าใช่แล้วก็อาจจะต้องลองคิดดูใหม่อีกทีนะครับ
และนี่คือคำตอบที่ถูกต้องครับ ภาพที่เห็นอยู่นี้ต่างหาก คือมัสยิดอัลอักซอตัวจริงเสียงจริง อาคารที่มีโดมสีเทาโดดเด่นหลังนี้แหละครับ คือสถานที่ที่เราจะมาทำความรู้จักกันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในวันนี้
เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาดูกันให้ชัดๆ ไปเลยว่า มัสยิดอัลอักซอที่แท้จริงเนี่ย มีลักษณะยังไงกันแน่ จะได้ไม่สับสนกันอีกต่อไป
นี่แหละครับ มัสยิดอัลอักซอ สังเกตนะครับ จุดเด่นที่สุดเลยก็คือโดมสีเทาเข้มๆ ที่ทำจากตะกั่ว และที่สำคัญมากๆ เลยก็คือตำแหน่งของมัสยิดเนี่ยจะอยู่ทางทิศใต้ของพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้อยู่ตรงกลางเป๊ะๆ อย่างที่เราอาจจะเคยเห็นในภาพจำ อ่ะ ถ้าจะให้สรุปแบบจำง่ายๆ เลยนะครับ จุดสังเกตหลักๆ เลยก็คือ 1. โดมเป็นสีเทาดำไม่ใช่สีทอง 2. ที่นี่คือโถงละหมาดหลักเลย จุคนได้เยอะมากครับกว่า 5,000 คน และ 3 คือตำแหน่งจะอยู่ทางตอนใต้ของพื้นที่ไม่ใช่ตรงกลางอย่างที่หลายคนเข้าใจกัน
โอเค พอเรารู้แล้วว่ามัสยิดอัลอักซอคืออาคารหลังไหนกันแน่ ทีนี้เราจะไปดูกันต่อว่าทำไมสถานที่แห่งนี้ถึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อจิตวิญญาณของชาวมุสลิมทั่วโลก
เลข 3 ที่เห็นนี่ ไม่ใช่เลขธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคืออันดับความศักดิ์สิทธิ์ของมัสยิดอัลอักซอในโลกอิสลามเลยทีเดียว คือเป็นรองแค่มัสยิดอัลฮารอมที่นครมักกะ และมัสยิดอันนบาวีที่นครมะดีนาเท่านั้น แค่นี้ก็พอจะบอกได้แล้วใช่ไหมครับว่าสถานที่แห่งนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน
แล้วทำไมถึงสำคัญขนาดนั้น ก็เพราะว่าที่นี่เกี่ยวพันกับ 3 เหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์อิสลามครับ 1. เคยเป็นกิบลัตแรก หรือที่ที่ชาวมุสลิมหันหน้าไปละหมาดในช่วงแรกๆ 2. เป็นจุดหมายปลายทางในการเดินทางยามราตรีอันน่าอัศจรรย์ของท่านนบีมูฮัมหมัด และ 3. คือเป็นสถานที่ที่ท่านนบีมูฮัมหมัดได้นำศาสดาในอดีตทุกท่านละหมาดร่วมกัน โอ้โห แต่ละเหตุการณ์นี่มีความหมายลึกซึ้งมากนะครับ ทีนี้เราจะพาย้อนอดีตกันหน่อยนะครับ ไปดูจุดเริ่มต้นของมัสยิดแห่งนี้กัน บอกเลยว่าประวัติศาสตร์ของที่นี่เก่าแก่แล้วก็น่าทึ่งมากๆ เลยทีเดียว เชื่อไหมครับว่าว่ากันตามบันทึกทางประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยมัสยิดอัลอักซอคือมัสยิดแห่งที่ 2 ที่ถูกสร้างขึ้นบนโลกใบนี้เลยนะ เป็นรองก็แค่กาบาที่นครมักกะเท่านั้นเอง
นี่มันแสดงให้เห็นเลยว่าสถานที่แห่งนี้มีความสำคัญมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มจริง ๆ ประวัติของที่นี่ก็น่าสนใจมากครับ เริ่มต้นตั้งแต่ยุคก่อตั้งโดยท่านนบียะอูบ จากนั้นก็ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ในยุคของท่านนบีดาวูดแล้วก็นบีสุไลมาน ก่อนที่โครงสร้างที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นในสมัยคอลิฟะห์อิสลามครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างยาวนานจริง ๆ เอาละครับ พอเราเข้าใจประวัติและความสำคัญกันไปแล้ว ทีนี้เรามาย้ำกันชัดๆ กันอีกที ถึงความแตกต่างระหว่างสองโดมที่เราอาจจะเคยสับสนกัน
สรุปให้จำขึ้นใจเลยนะครับ มัสยิดอัลอักซอเนี่ยคือโดมสีเทา อยู่ทางใต้ เป็นที่ละหมาด ส่วนโดมแห่งศิลา คือโดมสีทอง อยู่ตรงกลาง เป็นอนุสรณ์สถาน แค่จำสี ตำแหน่ง แล้วก็หน้าที่ของมันให้ได้ แค่นี้ก็ไม่สับสนแล้วครับ
มีคำเปรียบเทียบอันนึงที่ผมว่าช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นมากๆ เลยนะครับ ลองจินตนาการตามนะ ว่าถ้าพื้นที่ทั้งหมดตรงนั้นเนี่ยเปรียบเสมือนมหาวิหารหลังใหญ่เลย ตัวมัสยิดอัลอักซอหรือโดมสีเทา ก็คือโถงละหมาดหลัก ส่วนโดมแห่งศิลาหรือโดมสีทอง ก็คืออนุสรณ์สถานหรือแท่นบูชาที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางวิหารนั่นเอง เห็นไหมครับ พอคิดแบบนี้แล้วมันก็แยกหน้าที่กันชัดเจนเลย สุดท้ายนี้ จะเห็นได้ว่าเรื่องราวของมัสยิดอัลอักซอเนี่ยมันไม่ใช่แค่การมานั่งแยกแยะว่าโดมไหนสีอะไรนะครับ แต่มันคือการทำความเข้าใจว่า พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เพียงแห่งเดียว สามารถเป็นตัวแทนของทั้งประวัติศาสตร์ศรัทธา และความหมายที่ยิ่งใหญ่มากมายขนาดนี้ได้อย่างไร ซึ่งนี่ก็เป็นคำถามที่น่าทึ่ง และก็ชวนให้เราได้ขบคิดกันต่อไปครับ